เราคือชายหนึ่งคนที่เอา ผมคือชายหนึ่งคนที่กำลังนอนหลับอยู่ แล้วก็ทำการเปิดจดหมายขึ้นมา ในจดหมายเนี่ยจะมีสิ่งที่คนต้องรู้นะ จะมีหน้าจอไอเทมอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีของสะสมอยู่ฝั่งนี้ อันนี้สำหรับนักสืบปุ่มซ้ายเนี่ยสามารถตอบโต้แล้วก็เลือกแผนที่ได้ ALT เนี่ยสามารถเปิดปิดคำใบ้ได้นะทุกคนครับ พร้อมหรือยังก็คลิกที่ถูกต้อง อันนี้มีตัวไหมอ๋อไม่มีใช่ไหมเราคือชายคนหนึ่งที่ต้องตามหาความหมายของการเดินทางจะเป็นอย่างไรกันบ้าง พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เอาสิ่งนี้ไปก่อนนะ ตอนแรกเนี่ยเขาให้จดหมายมาทุกคน จดหมายในนี้จากดรซูซี่พฤติกรรมสืบสวนที่ชั่วร้ายกำลังเกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะ คนไข้อะไม่มีอาการป่วยทางจิตใด ๆ เลย เราต้องช่วยพวกเขาเจอกันที่โรงพยาบาลนะ แสดงว่าเราเป็นหมอเหรอโหแล้วทำไมปากค้างขนาดนั้นนะโหต้องมีอะไรแล้ว ตอนนี้เรามาเอ้าวามผมวาร์ปเลยนะ ไปไหนได้บ้างเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ในปราสาทมีไม้พายอยู่2อัน เอามาก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บมาก่อนแล้วกันไม้พายอยู่ตรงนี้นะแต่กล้องผมมันบังอยู่ไงบอกทุกคนให้เข้าใจเดี๋ยวแบบงงว่าเอ้ยไม้พายไม่หายไปอยู่ตรงนี้ทุกคนครับอยู่ตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะแต่ผมกล้องผมเห็นอยู่ ตรงนี้มีปลาที่ตายแล้วกับนกเป็ดน้ำไปไหนได้บ้างเนี่ย นี่ไงเขาว่าเรือมันต้องการไม้พายนะโอเค ได้ดิครับ ไปกัน จะไปไหนกันเนี่ย เหมือนจะตอนแรกเราอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งนะ ตอนนี้เหมือนกำลังจะพายเข้ามาเมืองนะ ตรงนี้มีอะไรไหม ฉันต้องการหนอนอันนี้หนอนนะต้องการหนอนไปตกปลาเหรอคนนี้ผู้หญิงอะ มีคนป่วยทางจิตจำนวนมากมายทั้งสองฝั่งของกำแพงเลยอะพวกเขาอะควรได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลนะแต่พวกเขาอะกลับเชื่อในทางเรื่องของภาพหลอนมากกว่าแสดงว่าคนป่วยทางจิตอาจจะ โอ้โห อยู่ไหนครับเนี่ยมีเรือดำน้ำด้วยเรือดำน้ำส่องพระอาทิตย์ตอนคืนจะสามารถเห็นตึกที่มันมีตึกลี้ลับได้เหรอกระดูกหมาเอาไปทำอะไรอะฮะตรงนี้ต้องการขวานนะครับ มีขับอยู่ในนี้โอ้ไม่มีของไม่มีบัตรของขับอยู่มาถามป้าดิป้ารู้จักอะไรไหมครับข่าวท้องถิ่นนะครับผมกำแพงที่แบ่งแยกสังคมนะจำนวนผู้พักอาศัยที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นการวิพากษ์วิจารณ์ของกำแพงขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นตามคำของผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่ะมีอยู่หน้าเดียวแสดงว่าโรงพยาบาลเนี่ยสร้างกำแพงมากั้นเอาไว้ <laughs> มันใช่โรงพยาบาลหรือจะอาจจะเป็นคุกหรือเปล่าไม่แน่ไม่นอนนะอันนี้มีอะไรอยู่เอ๊ะตรงนี้เป็นกรงหมาแฮะอ๋อไม่ได้หมาดูผมมีกระดูกไงแท้ไปก่อนหนู โอ้โห มาถึงก็เอาแล้วเหรอเดี๋ยวเรียงดีๆก่อนนะทุกคนครับผมว่าน่าจะใช่แหละอย่าเพิ่งไอ้หนูอย่าเพิ่งแท้หมดนะเดี๋ยวขอเรียงก่อนนี่หูมันแปลกๆอยู่แล้วตาผมว่าตรงนี้แหละใช่ไหมเอาติดอ่ะนี่ตรงนี้โอเคถูกยังถูกแล้วดิอ๋อมันจะยังไม่ถูกแฮะทำไมอ่ะอ๋อคนละด้านกันอันนี้ โอเคลุง ไม่ลุงไม่ตัดผมอ่ะลุงไม่ทำอะไรในนั้นน่ะ แท้ไม่หยุดเลยอ่ะผมได้ขวานมาแล้วนะผมขอเฉาะหน่อยดิ นี่ hole in one ไปดิถึงแล้วแต่ปัญหาคือผมจะไปเอาเฮ้ยเดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะคือตอนนี้ปัญหาผมต้องการตกปลานะแต่ว่าไม่มีสิ่งของที่มันเป็นปลาเดี๋ยวนะอยู่แถวไหนนี่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันยังขาดของอยู่นะตรงนี้ได้อันนี้เข้าไปแล้วป้านี้เข้าไปแล้วโอเคน่าจะต้องกลับมาฝั่งนี้ก่อน บางคนไม่เชื่อในพระเจ้านะแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพระเจ้ามีอยู่จริง เกมเริ่มน่าสนใจแล้วคือเราไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือที่ไหนด้วยนะผมมาแบบงงๆเลย ผมไม่เห็นหมอกำลังใส่บางอย่างไว้ในตู้ไปรษณีย์อะครับอ๋อตู้ไปรษณีย์เหรอนี่ไงเอ๊ะคืออะไรอะโหสามตาองค์เทพสามตาเรามาโดนใจคำเตือนนะคำเตือนครับคนสามตาเนี่ยจะปรากฏตัวในละแวกบ้านในบริเวณกลางคืนเท่านั้นนะเฮ้ยถังขยะก่อนผมเผื่อจะเจอหนอนอ้าวมี ticket อยู่หนึ่งใบเก็บมาเก็บมาจะเข้าไปในคลับได้นะตรงนี้ได้ไหมมีตู้จดหมายของดรซูซี่นะลายเซ็นเขาชื่อสุฉันกำลังดำเนินการโอนย้ายเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยไปอิสระจากที่นี่นะคุณอาจจะต้องเปิดใช้งานมันฉันกำลังรออยู่ในโรงพยาบาลเพื่อนของฉันนะกำลังช่วยคุณเข้าไปในนั้นได้นะ นี่ไงที่ซ่อนของฉันเพื่อนฉันอยู่นี่นะนี่ที่ซ่อนแสดงว่าซูซี่เนี่ยเป็นด็อกเตอร์ที่อาจจะช่วยคนสำหรับคนที่อยู่นอกกำแพงกับคนที่อยู่ในกำแพงคือคนที่อยู่นอกกำแพงอาจจะเป็นแบบคนที่เป็นบ้าไปแล้วไงเพื่อจะรักษาก็ต้องเข้าไปอยู่ในกำแพงดรซูซี่เนี่ยอาจจะช่วยคนที่มาอยู่ในนี้หรือเปล่าผมยังไม่มีข้อมูลพอดิตอนนี้ไฟไม่ติดไม่มีประแจครับใครวะเนี่ยให้เบอร์โทรมาด้วยคนหายครับ <laughs> เรื่องมันเยอะจังวะเริ่มปวดหัวแล้วนะหากคุณนะพบเห็นเขานะโปรดโทรแจ้งโรงพยาบาลนะครับผมเบอร์โทร0623แต่เบอร์โทรมันน้อยจังไอ้อันนี้มีป้าย อ๋อป้ายมันทำอะไรอ่ะตอนนี้เก็บของมาก่อนนะทุกคนครับผมมีบัตรแล้วเดี๋ยวผมไปหาคนก่อน พวกคนที่สร้างกำแพงอ่ะอ้างว่าทำกำแพงขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของเขาเองอ่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะพวกเขาต้องการควบคุมพวกเรามากกว่านั้นอีกอ่ะ คือกำแพงเหรอเอาจริงๆแล้ว คือเราก็อยู่ในกำแพงเหมือนกันนะเนี่ยมันต้องมี ID อยู่ข้างในเป็น ID card เพื่อที่จะสแกนแล้วออกไปนอกกำแพงไททันปะเนี่ยฝ่าพิภพไททันมาผมมี ticket อยู่1ใบครับเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปในคลับก่อนนะ หมวกอื่นไม่ได้นอกจากหมวกเหลี่ยมเท่านั้นฮัลโหลสวัสดีครับจ้า มันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หมวกนี้ ดูนะหมวกเหลี่ยมเท่านั้นผมโอ้ยต้องการเหรียญด้วยทางนี้ก็ไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอไปหาหมวกก่อนเฮ้ยไม่มีกุญแจมาไปทำไมนี่ได้เหรอไปไม่ได้เหรอแล้วออกไงออกไงอ๋อโหทำไงอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนผมต้องไปหาลุงอ่ะ แต่ลุงเขาต้องการ เหยื่อ <laughs> ต้องการหนอนเฮ้ยได้ป้ายตรงนี้มีอยู่อ๋อมีจะเอาไปแล้วตอนนี้เรา เอ๊ะเดี๋ยวแมวฮะแมวไปไหนอ่ะแล้วผมเอาป้ายไปทำอะไรได้วะเนี่ยตอนนี้ผมไปไหนไม่ได้เลยนอกจากอยู่แถวนี้นะมีนกตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันนกไปละจะเข้าไปก็ต้องเปลี่ยนหมวกแล้วจะไปเอาหมวกมาจากไหนอะปัญหาคือตรงนี้แหละ ตรงนี้ต้องการอะไรอ่ะไม่มีของแล้วนะทุกคนฮะไปไงต่อเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะวนมาตรงนี้ก็แป๊บหนึ่งครับผมว่าผมต้องหาของแล้วแหละคนหายหนึ่งคนที่จมูกยาวๆคนนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะเหมือนได้แค่คุยอย่างเดียวนะแต่ไม่สามารถเอาของจากเขาได้เลย ตรงนี้มีนกอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมตรงนี้เขาได้ปะไม่ได้เลยอ่ะมันได้แค่บางที่เองนะมีของอีกไหมเนี่ยไปทางนู้นได้ปะไม่ได้แล้วนะหมดทางไปแล้วครับผม ไอ้หนูเอาไม้ไหม ไม่เอาไปไงต่อผมจะเอาป้ายไปทำอะไรดีวะเนี่ยผมมีป้ายอยู่หนึ่งอันนะแต่ปัญหาก็คือจะเอาป้ายไปทำอะไรเท่านั้นเองตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้แล้วอะแล้วทำไมเยอะแยะอะอะไรอะกลับไม่ได้แล้วนะมาแล้วมาเลยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันมีไม้หักแต่ว่ามันก็ทำแล้วอะมีของไหมมีของไหมไม่มีแล้วว่าหมดเกลี้ยงเลยได้แค่ป้ายตรงนี้เท่านั้นใช่ไหมโอเคผมว่าผมต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำมากขึ้นกว่านี้เพราะเราได้ป้ายมาแล้วนะหรือจริงๆแล้วใช้ป้ายได้เหรอ อ๋อ นี่คือปิดไฟ เปิดไฟ อ๋อ เข้าใจแล้ว ต้องมีที่หยอดเหรียญห้องน้ำด้วย อันนี้คือตอนกลางคืนใช่ไหมเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อย เป็นไงครับพี่ เชิญ ชุดสวยนี่หมวกดี เข้ามาได้เลย เรียบร้อยแล้วผมมาแล้วทุกคนครับ เนี่ยคุณกล้ามากนะ ฉันอาจจะดื่มเบียร์ไปหลายแก้วแล้วอะแต่ฉันเนี่ยยังไม่เมาเลยนะเอามือเหนียวๆของคุณออกไปจากเหรียญของฉันซะไม่งั้นน่ะฉันจะฟาดคุณด้วยแก้วใบนี้โอ้โหซะด้วยสิไอ้ลุง ได้เหรียญมานี่ไงให้ลุงเขาไปมองแก้วไงคือตาแบบมองผิดจุดอะเรียบร้อยก่อนเลยป้าได้ไหมป้าไม่ได้แล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วทุกคนคือคลับนี้มี3คนเนี่ยนะขายไข่เนี่ยลอยไปแล้วเนี่ยแล้วก็ถูสะอาดแล้วป้าพอแล้วยังจะถูอีกเหรอถูจุดเดียวด้วยนะตรงนี้มันสกปรกอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอออก <laughs> เอายังยืนอยู่ที่เดิมเลยทุกคนผมเอาเหรียญมาใส่ห้องน้ำก่อนนะไม่รู้ไปทำอะไรนะว้าวห้องน้ำมี เอ๊ะไขควงมาไขควงก่อนไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เฮ้ยกดน้ำได้อยู่โหต้องมีอะไรละก๊อกน้ำไม่มีฝากก๊อกนะไม่มีที่เปิดตรงนี้ออกไม่ได้เอ้ยใช้ไขควงได้ไหม เชียบมีกุญแจที่ผมนึกว่ากุญแจที่เปิดมา ว้าว ไม่นึกว่าจะโอ้โห ขนลุก เฮ้ย ยอดเลยครับผมลุงครับผมมี ฮะ นั่นไงสิ่งที่นายต้องการ ฮะเอาไม่มาตกปลาเหรอลุง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมนึกว่าจะเกมแบบเซอร์ไพรส์แก้วเรามีการแล้วนะออกได้แล้วออกเถอะไม่ต้องอยู่มาแล้วโอ้ เฮ้ยเกมนี้ดูดี แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตถึงเมื่อไหร่นะ ผมว่าตัวเต็มมันน่าจะดุอยู่นะ คือเราอะเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในกำแพง ซึ่งเขาสร้างกำแพงล้อมรอบเลย แต่ว่าเราตอนเนี้ยที่เกิดมาและที่ตื่นขึ้นมาเราอะอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเราได้รับเชิญมาจากดรซูซี่ ซึ่งไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ อาจจะแบบไปรักษาผู้ป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งในนอกกำแพงตรงเนี้ยในกำแพงฝั่งเนี้ยมันคือโรงพยาบาล ฝั่งเนี้ยคือหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งโดนกำแพงล้อมรอบเอาไว้ ซึ่งหมู่บ้านแห่งเนี้ยมันจะมีคนทั้งปกติและไม่ปกติผสมกันไป ผมว่าไม่น่าจะปกติหรอกลุง ผมนึกว่าจะเอาปลาไปตก ผมจะว่าจะเอาหนอนไปตกปลา เอามากินป้าบอไม่เข้าใจอะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jiranon ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ตามด้วยคลิปนี้เกมมันจบไวอะแต่เนื้อเรื่องน่าจะเข้มข้นอยู่นะหวานเจี๊ยบไม่ใส่น้ำด้วยผสมเข้มข้นแน่นอนหวานเจี๊ยบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฮะ